สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ พวกเราอยู่ที่งานช้างนะคะ จะบอกเลยว่าน่าตื่นตาตื่นใจสุดๆเลยค่ะ
ค่ะใครสายวัฒนธรรม สายสัตว์เลี้ยงน่ารักนะคะ และมีมุมถ่ายรูปมากมายเลยค่ะ ต้องห้ามพลาดกันนะคะ
ไปชมกันเลย
ชมกันเลย
งานเริ่มวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เราจะพาไปดูกันนะคะว่าวัฒนธรรมวิถีชีวิตของชาวบ้านมีอะไรบ้างค่ะ นี่ก็จะเป็นสิ่งของที่ชาวบ้านประดิษฐ์ขึ้นมาเองจากผ้าไหมนะคะ อันนี้จะเป็นการทอผ้าไหมนะคะ เราจะพาขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ ว่ามีอะไรไปชมกันเลย ข้างบนนะคะก็จะเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ชาวบ้านนะคะนำมาทอผ้าไหมค่ะโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนซื้อสลากค่ะ มีรางวัลใหญ่ๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ เดินเข้ามาบรรยากาศข้างในนะคะ ก็จะมีของกินเครื่องเล่นแล้วก็ให้อาหารสัตว์ต่างๆนะคะ ให้เพื่อนๆไปดูกันเลยนะคะ ว่าบรรยากาศข้างในมีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับบรรยากาศในงาน อย่าลืมมาเที่ยวงานช้างสุรินทร์กันนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย